สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมบ๊อบทุยกลางนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ชอบทุยสูงก็ตัดทุยกลางทุยต่ำก็พอนะความทุยช่างเป็นคนกำหนดนะดูความเหมาะสม ลูกค้าข้างหลังเอาสั้นไหมครับ
สั้นครับ
สั้นๆเลย
ใช่ครับ
ช่างใหญ่ปกติจะตัดยาวกว่าอะไรยาวกว่าท้ายทอยลงมานะครับบริเวณตีนผมเนี่ยประมาณสักเซนหนึ่งหรือว่านิ้วหนึ่งนะ
อ๋อ อ่าฮะ
แต่ลูกค้าเนี่ยบอกว่าร้อนๆฉันร้อน ถ้างั้นจัดสั้นเลยเอาทุยประมาณทุยกลางพอนะลูกค้านะ
อืม อ่า คือที่ว่าจะไม่ยาวเพราะว่ากลางคืนชอบสระผมทุกวัน
อ๋อครับผม
นั่นน่ะแหละแต่ผมจะยาวเร็ว
มันดีกว่าคนที่กินกลางคืนแล้วนอนนะครับ
อ๋อไม่ไม่อันนี้ตัดสระผมทุกวันเลย
อืม อ๋อดีแล้วครับดีแล้วครับ
ถึงบอกให้เออสั้นไงเพราะว่ามันจะยาวเร็ว
ได้ได้ได้จะจัดให้
อืมมันเลาะแล้วที่ลอง
ทุยเอาทุยกลางๆพอนะ
คุยกลางๆคือให้มันดูระบบทุยๆหน่อยแล้วกัน
ครับครับเอาก็หมดครับ
ผมบางๆนิดนึงนะ
ได้ครับ
จะมีกรรไกรสองอันใช่ไหมสองด้าน
ครับ ครับ
ให้ผมบางหน่อย
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่างคิดเองครับเรื่องบางเรื่องหนาเนี่ย
อืม
นะอย่าสั่งเยอะเดี๋ยวมันจะบางเกินมาตรฐาน
อืม
แบ่งผมนะครับ มุมฉากขึ้นนะ
ครับ
นะครับ
มีคิวยาวเลย
ก็ไม่ยาวครับเหมือนไส้กรอกนะครับ
อืม
ยกผมขึ้นครับตรงนี้ชั้นที่สามยกขึ้นเลย
อืม
ตัดซิกแซก ชั้นที่สามยกเก้าสิบ ชั้นที่สองก็ยกเก้าสิบ ตัดเท่าใกล้ลาย ชั้นที่หนึ่งก็เก้าสิบนะ นะครับ ยกขึ้นไปเลยตัดให้สั้น ลูกค้าสั่งสั้นก็จะช้า รีบตัดไปเลย นะ แล้วก็ตัดเลย ด้านซ้ายยกไปเลยเก้าสิบองศาตัดเลยรัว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  ยกขึ้นรัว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  ครับตัดเท่าไหน ลูกค้าอยากได้สั้นแล้วก็ตั้งนี่เลย เอาสั้นๆหน่อยก็ตัด point point cutting point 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 มา มา ถ้าเราตัดตรงมันจะกระด้างตัด point เนี่ยบิดกรรไกรไปด้านซ้ายเล็กน้อยนะแล้ว point ฐานทรงแล้วก็ต่อเนื่อง connect มาจากเนี่ย มาจากตัว center เนี่ยตัด point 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 ถ้า point ไม่หมดก็ตัดตรงช่วยด้วย เห็นไหม มันยังไม่สูงเอาใหม่อีกตัดใหม่อีก point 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 ผมย้อนเนี่ยตัดทิ้งนิดนึง ผมย้อนตัดทิ้ง มันเป็นตัวทำให้อะไร ทำให้กรอบทรงมันโก่งตัวมันบิดมันเบี้ยว นะ พอยพอยเลย ลูกค้าคันหูก็ให้เขาเกาหูก่อน นะ เราต้องรู้จังหวะว่าลูกค้าจะทำอะไรอยู่ตอนนี้ มีดันขึ้นแล้วตัดเลย ชอบย้อนใช่ไหมไถทิ้งเลย ไม่ต้องไปลีลาเยอะ ยกขึ้นแล้วไถเลย นะ นะตรงไหนไม่สวยก็จิกลากลงจิกลงแต่ง นะ เอาเสียดมันออกเห็นไหมนิดนึง พอให้เส้นมันกรอบทรงมันชัดๆคมๆหน่อยเนี่ยแค่เนี้ยก็สวยแล้วเนี่ย นะในเวลาไม่ถึงเท่าไหร่ สามนาที ค่อยๆตัดนะใจเย็น เจอผมคันเราจะดึงหรือจะปล่อยผ่านเราปล่อยผ่านดีกว่าขี้เกียจดึงแล้ว เอาอะไร เอาชั้นที่อะไร ชั้นที่ สี่ยกเก้าสิบองศายืนได้ก็ยืนนะ เพราะว่าตำแหน่งการนะการตัด มันสูงนะเราจะไปนั่งตัดมันก็อะไร มันไม่ถนัด ยกตัดเลยพอย ไป ความทุยผมจะให้เลยโรงพยาบาลวชิระไปเลยนะ ลูกค้ามาจากสามเสน ยกขึ้น ยกขึ้นเห็นไกลลายไหมเนี่ย ก็ได้อยู่นะตัดพอย พอย มา พอย มา เราจะรู้ได้ไงว่าผมมันเท่ากันไม่เท่ากันก็ยกเช็คนะ ยกเช็ค เช็คเลย ยกเช็คซ้ายขวาดึงเก้าสิบองศา มันเท่ากันคือว่าใช้ได้ไหม ลากลงมาเลย นะ ผมลูกค้าข้างบนเป็นผมเป็นคนผมบางนะแต่มันจะมาหนาอยู่ข้างล่างเฉย ลากลงมาเลยนะ บ๊อบทุยตัดด้วยกรรไกร มันจะมีน้ำหนัก ยกเช็คเลย เก้าสิบองศาตัดซิกแซกเป็นกีบส้มนะเนี่ยตัดเลย หวีลงมาเอาหลังมือดันดูความทุย ใช้ได้ ถูกใจแล้วแล้วก็ไปตัดช่อต่อไป เนี่ย กีบส้ม หรือเรียกว่าแบ่งเค้ก มาดูด้านข้าง ลูกค้าต้องการทัดหูใช่ไหม
เราไม่ เอาประมาณนี้
ประมาณไหนติ่งหูเลย
อืม
เอาจัดให้ติ่งหู ยืนลงมาเลย ดึงผมสี่ห้าองศาแล้วตัด ถ้าจะให้ปลอดภัยนะ ช่างใหญ่ตัดแล้วก็ถามลูกค้าประมาณนี้พอไหม
อืมอืมอืม
เออเออนี่แสดงว่าเยียด
ใช่ใช่
ตรงนี้ก็เชื่อมเลย หลังไม่หูนะเชื่อมมา เชื่อมเลย ไป มันเป็นบ๊อบเกตูเรียนนะหรือว่าเกตูเรียนบ๊อบ คือตัดตามลูกค้าสั่งด้วย มันก็มาเข้าแก๊ปเข้าทรง ที่เรามีอยู่แล้วไงคือ บ๊อบทุยกลาง หรือว่าเกตูเรียนบ๊อบ ตัด คือท้ายทอยที่เอาบางได้ใช่ไหมครับลูกค้า
ได้ได้
บางได้ มาดูข้างนี้ ชั้นที่อะไรชั้นที่หนึ่งดึงมาเลย ตัดซิกแซก ดึงมา ตัด พอทัตติ้ง ลากมาชั้นที่สองสี่ห้าองศา ลากมาชั้นที่สอง หมดแล้ว ข้างหน้าเอาพอดีคิ้วดีไหมข้างหน้า
ก็ก็ดีคิ้วปัดปัดอ่ะแต่พอดีใช่
ปัดได้อยู่แล้ว
เอาขึ้นมาอีกหน่อยได้ไหม
ข้างหลังใช่ไหม
ใช่ใช่ยาวไป
ได้ครับได้ครับ ดี ขอสั้นมันได้แต่ขอยาวไม่ได้นะ
อืม อืมไม่ได้แล้วมันก็ถอยไม่ได้แล้ว
อืม ครับมันถอยไม่ได้แล้ว
เดินหน้ามาแล้วเดินหน้ามาแล้ว
เดินหน้าไปแล้วนะ
อืม
ถอยๆตรงเนี้ย แล้วก็ ตัดให้บางสไลด์ออก ลูกค้าจะได้บาง แต่ว่าทุยยังอยู่นะทุยอย่าหาย ค่อยๆไล่ขึ้นไป deep cutting เลย deep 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 ลูกค้ายังไม่เห็นนะแต่ก็สั่งสั้นแล้วก็ต้องรัวเลย นะ over scissor comb cut ตัดไปเลย deep นะ ตัดไปเรื่อย ดิบดิบดิบระวังหูลูกค้า ดิบให้มันบางก่อน พอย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  นี่เตยทอยตรงนี้ แล้วก็ชิด ตีนผมเลย ลูกค้าชอบหลับนะเราก็ระวังเลย ตอนไหนถ้าลูกค้าเงยหน้ามันก็ชักกรรไกรออกไปก่อนนะ ถ้าไม่ชักก็จิ้มคอเขาอีก ไปโหนกระสือเลย นะพลอยพลอยพลอยมันจะได้นุ่มนะ นะ พลอยพลอยพลอยค่อยๆ นะ เราจะสั้นพึบพับไปไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิง ถ้าผู้ชายผมถ่ายรองทรงให้ไปแล้ว นี่ยั้งมือไว้ คุณเดียวปาจีนช่วยเอากระจกให้หน่อย ถามเลยดีกว่าว่าประมาณนี้โอเคไหม ลูกค้าเลือนตา พอไหม
อืมข้างหน้าหนาไปหน่อยเนาะ
ตรงไหน
เนี่ยบางไปหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวสไลด์ให้ได้ข้างหลังโอเคนะ
ได้ ข้างหลังก็ยาวไปนิดนึง
ตรงไหนตรงตรงไหนยาว
เอาขึ้นไปอีกเอา เอาขึ้นไปหน่อยนึง
ตรงไหนหน่อยตรงตรงนี้ใช่ไหม
อ่าตรงเนี้ยขึ้นไปหน่อย
ตรงนี้นะ
อ่าตรงเนี้ยขึ้นไปหน่อย
โอเค ถือไว้ตรง
แล้วอันนี้หนาไปเนาะ
จ้าจ้าเดี๋ยวผมสไลด์ให้ นิ่งๆนะ อืม over ที่จะคมพัดไปเลย อืม ตรงนี้ ไฟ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  อืม ต้องใช้ปัตเตอร์เลียนมาแต่งนะครับเพราะว่าอะไร มันเริ่มดีดนะ ผมดีด อืม อืม เจอขนอ่อนก็ตัด ก็ตัดตามลูกค้าสั่งก็ตัดไปเรื่อย ตัดจนกว่าจะพอใจอ่ะ มาคุณเดียวขออีกรอบ พอไหม
อืมอืมโอเคละ แต่ข้างหน้ายาวไปเนาะ
จ้าจ้าเดี๋ยวผมสไลด์ให้
นั่นไง อือฮึ
เดี๋ยวเอาข้างหลังให้รอดก่อนครับ
อืม
ด้านหลังเพิ่งจะรอดอ่ะ โอ้เจ้าจอดจะเป็นรองทรงต่ำอยู่แล้วเนี่ย <laughs> เราไม่ต้องตกใจนะ
อืม
ไข่ขึ้นอีกยี่สิบสตางค์นะพรุ่งนี้ยี่สิบเก้าเมษามีผล ไข่เศรษฐา
แล้ว
สรุป
อืมปัดปัด ไม่ให้ผมทิ่มตา
จ้ะ ด้านข้างยกขึ้นมา
อืม
ตัด แซบ ยกขึ้นมา เขาบอกว่าอะไร ปัญหาแล้วก็ back scissor นะแถวที่หนึ่งที่สอง แถวที่สาม ออสโตคัต กีบ
ตัดแต่รอบแต่เฉพาะข้างนี้เขาเขาอนุโลมให้ตัดลองเป็นผมได้ เพราะมันไม่ออกครับ
พอยเนี่ย ไอ้ทอนมันหนาใช่ไหมเนี่ย พอมันสั้นขึ้นมามันก็หนาแล้วก็อะไรเอาฟันปลามาสับสับสับ
ไม่ถึงไม่ผมผมเพิ่งจะตัดครั้งที่สองเอง
สับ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 ให้มันบาง
คนละคนละ ผมเพิ่งมาตัดครั้งที่สอง
สับสับ สับสับสับให้มันบาง
ไม่ไม่โกนหนวดกันจอน ใช้แบตเตอรี่ไถพอ
พอไหมพอบาง
นี่แต่แน่นๆหน่อยเลย
อืมเอาอีกหน่อยนึง
กลัวผมเข้าคอ
ได้ได้ได้
ผมไปวิ่งต่อ
ชอบบางๆ นี่ดี
เมื่อคืนนอนไม่ได้สบายหน่อยสระผมทุกวัน
ครับ
มันแห้งไวนะถ้าผมบาง
ใช่ครับ
มันไม่ต้องมานั่งเป่านาน
ตัวนี้ตัวนี้มัน หนาก็
ร้อน
ดิฟพอยต์ออกเนี่ยดิฟพอยต์ ดิฟพอยต์
อืม
ดิฟพอยต์ พอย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 
ตัดเสร็จก็พยายามสุด เพื่อนแม่เสียเมื่อเช้า ก็เลยแต่งตัวดีแต่ลืมเขียนคิ้ว เดี๋ยวให้อาจารย์เขียน
พอยพอยออก ระวังอย่าหนีบหูลูกค้าก็ใช้ได้ ตรงนี้ก่อน สับออก
ได้ครับได้ นั่นไม่กลัวกลัวหลวม ครับครับเหมือนบางร้านเขาเขาไม่ได้ บล็อกไว้เลยมันไม่เข้าคอเฉยๆก็มีพูดถึงบางร้านนะไม่ได้สั่งทำ
ยกขึ้น ตัดซิกแซก ยกขึ้น ยกขึ้นแล้วตัดตัดตัดเลยฟังเสย ยกขึ้น ข้างหน้าก็สไลด์ไปนิดนึง
เอาไอ้ตรงขอบขอบขาวอะไร
ข้างหน้ายาวไปหน่อยนะคะ
ถ้ามันสั้นมันจะเป็นกันสาก
ฮะ
มันจะเป็นกันสาก
เป็นอะไรนะ
กันสาก มันจะมันจะมันจะเหวี่ยงไม่มา
กันจับ เหวี่ยงมาหน่อยนึงให้ปัดเพราะมันจะยาว
มันจะชี้ มันมันมันจะมันมันจะชี้อยู่อย่างเงี้ยมันจะมาไม่ได้ มันสั้น
อ๋อจะชี้
ใช่
ได้เป็ดแต่ว่ามันจะมันจะยาวเร็วไงเพราะว่าสระผม
ก็แล้วแต่ก็ปล่อยตัดสั้นไปเลยนะ
อืมใช่
เดี๋ยวผมเอาขึ้นมา
คือปัดให้ปัดไม่ปัดคือไม่ให้มันแบบ
ดูผมจะขึ้นมาประมาณ
นิดนึงประมาณหน่อยนึงเพราะว่าน่ะปัดปัดเนี่ยเนี่ย
นิดนึง ปัดปัด ปัดได้ไม่ได้ไม่เป็นไร
เออปัดให้มันได้อะ อืม ตรงนี้รับไปหน้าไหมคะ
อะไรครับ
ตรงนี้รับไปหน้าไหม
ที่สุด
ฮะ
ที่สุดของแก้
เหรอ
ครับ มันก็ดีกว่าทวิกกี้อยู่ทวิกกี้ก็มันสั้นเลย
อืม แต่นี่มันจะยาวเร็วเนาะ
ใช่ อย่างนี้เป่าเป่าหมุนหมุนก็เข้าทรงแล้ว
แต่มันก็ยาวเร็วเพราะว่าสระผมทุกวันเนี่ยก็อยากให้มันสั้นหน่อยนึง
ใช่ครับ ดูข้างหน้า อืมสโตคัต ตัวนี้ผมชี้ไปดุน ยกขึ้นมาดี เอาแล้วเก่าให้หน่อยออกไปเลย
อืมอืมอืม ไม่เชื่อ
เช็คผมยากออกไปเลย
อืม
กั้นหายใจแล้วก็พอ ไม่ไม่สวยก็แต่งออก พลอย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  ปิดเหยียด พอนะข้างหน้า
อืม
เอา
อ๋อ
มา เอาหน้าเก่าออกไปก่อน
อืม
เอานิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ ตัวนี้มันยาวถนอม
ข้างหน้าผมหนาไปไหม
ตรงไหนครับ
เนี่ยตรงฝั่งเนี้ย
พอแล้วครับ
เหรอ
ได้ สโตคัต สโตคัต ใส่แว็กไหม
ไม่ใส่อะครับ
ชอบให้แห้ง
แล้วไม่เนี่ย
โอเค
นี่มันยังหนาไปไหมคะ ข้างหน้า
พอแล้วครับพอแล้วเดี๋ยวมันบางไป
ไม่บางมันสระผมเวลาสระผมมันจะง่ายไง
หรือจะเอาบางหรือจะเอาบางอีกนิดนึง
มันจะไม่บาง บางนิดนึงเพราะว่า
โอเค
สระผมทุกวันเดี๋ยวมันยาวเร็ว
ได้ได้เอาผมจะได้อีกบางอีกนึง
บางนิดนึงเนี่ยข้างหน้า
อ่า เอานิ่งๆไว้ ตัวพัดแถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สามลูกค้าสั่งก็จะขัดใจใส่เลย
อืม
มันเกินพอดีมันมัน มันบางไปก็ไม่เป็นไรปล่อย นะ
มันหนาใช่
แต่ตรงนี้ห้ามนะตรงนี้ถ้าสไลด์เราเสียหาย
อืม
เราเน้นด้านข้างหน้าหูเนี่ย
อืม
นะทำสองฝั่งให้มันเหมือนกัน ทำฝั่งไหนทำฝั่งซ้ายแล้วมาทำฝั่งขวาเนี่ย ทำฝั่งขวามาทำฝั่งซ้ายนะ เนี่ย ดีขึ้นไหม
อืม
พอไหม
อืม
โอเควันนี้ขอบคุณ วันนี้ขอบคุณคุณอะไรนะ
พี่หมวยอะป้าหมวยก็ได้
พี่พี่ พี่หมวยดีกว่าเรียกป้ามแก่ไป
ไม่เป็นไร
เอาตัวเอาป้านะ
เออเรียกป้าเถอะ
เอาป้าหมวยอะไรนะวงสว่าง
อืม
ไม่ใช่วงสว่างเมื่อกี้วงสว่างป้าหมวยสามเสน
วชิระ ครับ
กทมที่อนุญาตถ่ายวิดีโอนะก็เอาไปต่อยอดไปสร้างงานสร้างอาชีพนะ
เออ
เอาไปพัฒนาฝีมือตัวเองนะครับ ให้ทุกคนได้เดี๋ยวเพิ่งครับเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวให้ผมม้วนหน่อยก่อน
เสร็จแล้วเนาะ
มันจะมีเศษผมที่คออยู่เดี๋ยวปัดคอก่อน เนี่ยเศษผมมันอย่าให้เหลือ
อืม
ดูว่าคันคออยู่คุณจะกูจะถึงบ้านเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเราต้องตรวจให้ดี
ไปไปเขย่าห้องน้ำได้ไหม
ไม่ได้
นะ
ขยับตรงนี้ยังไม่หมดเลยเหลือตั้งสามเส้นเห็นไหมเนี่ย จะเอาไว้ไหมอ่ะตรงนี้
อืม ไม่ไหวอ่ะไปปัดปัดปัดอืม
มาเห็นไหม ต้องตัดให้มันละเอียดตัดให้หมด
อืม
ลูกค้าตัดเองไม่ได้ด้วย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่และศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้า เก้านะตัวนี้อีกสองเส้น
อืม
จองคิวตัดผมนะครับล่วงหน้าเข้ามานะครับ ตรวจดูว่า ความยาวซ้ายขวามันเท่ากันไหม นะ ตรวจดู ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสองตรงข้ามตลาดสด ยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมนะหาไม่ยาก นะ คุณหมวยยังถามทางมาตลอดเลยเพราะอะไรไม่เคยมามีมาครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สบายใจไหมสบายหัว
อืม อืมสบายหัวมันเบาๆโล่ง
โล่งๆเบาๆนะครับ ก็วันนี้ลูกค้าก็เอา แชมพูปิดผมขาวมาให้ช่างใหญ่ทา ยี่ห้อ เดี๋ยวโฆษณาให้หน่อย ยี่ห้อ ดี ดี Care ครับ Hair Color Shampoo นะ พัดออร์แกนิกนะครับก็ ช่างใหญ่ทาตั้งแต่โคนจดปลายนะ ในในขวดนะครับจะมี สองสองช่องนะเห็นไหมสองช่อง twin แกมคู่นะ จะมีตัวสมุนไพรแล้วก็เป็นครีมน้ำนมนะ นะครับก็กดออกมาเนี่ยมันก็เราก็มาทา ทาบริเวณตั้งแต่โคนนะครับจดปลาย ผมทิ้งไป สามสิบนาทีนะนั่นนวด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 นะทำเรื่อยๆนะเดือนละครั้งนะครับ ก็ใช้ดีไหมต้องบอกเขาหน่อยผมก็ไม่รู้ว่าเป็นไงมั่ง
เออใช่ใช่ดีใช่ดี
ยี่ห้ออื่นนี่ใช้แล้วเป็นไง
มันจะเป็นมันจะเป็นปื้นแล้วมันจะมีไอ้หัวมันจะแดงแดงคือไม่กล้าใช้ยี่ห้ออื่น
มันเป็นผื่นเป็นผื่นขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่มันเป็นผื่น
อ๋อชอบ ก็ชอบยี่ห้อนี้ถูกโฉลกกับยี่ห้อนี้
ใช่เพราะว่าเปลี่ยนมาหลายยี่ห้อ
ก็เอาแนะนำได้แนะนำเอาไปหาซื้อใช้ซื้อที่ไหน
ก็ในในร้านค้าตามที่ทั่วไปเออ
ทั่วๆไปทั่วๆไป โอเคราคาประมาณ
ใช่ ไม่รู้เหมือนกันเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกัน
จำไม่ได้ละ
สองสามร้อยสี่ร้อย
ไม่มันมีข้างกล่องไม่ใช่
ข้างกล่องไม่มีนะ
นะจำไม่ได้ละกล่องไม่รู้หกร้อยเก้าสิบ
หกร้อยหกหกร้อยเก้าสิบบาท
หกร้อยเก้าสิบ
หกร้อยเก้าสิบบาท ไปหาซื้อได้นะครับทั่วๆไปร้านคน
เพราะว่าเราใช้ยี่ห้ออื่นเราก็แพ้
อ่าดีๆก็ให้เครดิต ของยี่ห้อนี้นะ
อืม
ก็วันนี้ขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับขอบคุณครับคุณมวย
อืมอืมสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เท่าไหร่คะท่าน